สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆนะครับ วันนี้เราจะมากินไส้กรอกทอดกันครับคุณผู้ชม เป็นไส้กรอกแดงนะครับ กินให้หมดนะ
หมดโอ้โหกี่กิโลเนี่ย
อยู่แล้ว ไม่พูดถึงคุณผู้ชมมากินด้วยกัน
อ๋อ
มาช่วยกันกินให้หมดนะครับคุณผู้ชม มาครับเดี๋ยวเรามากินด้วยกันเลยกำลังร้อนๆกรอบๆครับคุณผู้ชมราดน้ำจิ้มเรียบร้อยครับผม
มุกอะไร ผมอยากรู้ว่ามันจะรสชาติเหมือนของโรงเรียนไหม
เป็นยังไง
อันนั้นคือมันกรอบมาก กรอบจนแข็งอะโรงเรียนผมอะ
อันนั้น เขาน่าจะ ทอดแล้วทอดอีกหรือเปล่า
เขาทอดใส่ถุงไว้
อ๋อ
อืม
มาครับคุณผู้ชมวันนี้เราทอด แล้วก็กินเลย
กรอบอยู่
แตงลูกเล็กหวานมาก
เต็มระบบ
เต็มระบบกินให้หมด3 คน
หมดนะกินไปแบบ เรื่อย
ลูกชิ้น4 ถุงเอ้ยไส้กรอก4 ถุงคุณผู้ชม ไส้กรอกแดง
พี่เกมทอดฟูมาก
ฟูมาก
ชิ้นหนึ่งนี่เต็มปากเลย
ไม่ฟูมันก็จะไม่กรอบครับคุณผู้ชม
ๆมันจะเหนียว
มันจะโยมบ้านเราเรียกว่ามันโยมหรือว่ามันหดนั่นเอง
มันโยมมันโยม
ไม่ร้อนนะเนี่ยวันนี้
มันโดนน้ำจิ้มมันไม่ได้กรอบแล้ว
ใช่ แต่ชิ้นด้านล่างน่าจะกรอบอยู่
อันนี้ไม่โดนในกรอบ
ทอดร้อนๆเนี่ยอร่อยสุดละ
กินไม่ได้ลวกปาก <laughs> มันร้อนเกิน ขออุ่นกันละกัน
ทอดเสร็จแบบจับใส่ปากเลย
กินคนเดียวเหอะนะ
น้ำมันไม่ต้องสะเด็ดอ่ะ มันจะหล่นไหมนะเกม
มันจะเข้าไหมเนี่ย
เข้าดิ
เข้า ของทอด
ผักชีแตง
หอม อื้อหือ
หมดนะ
น้ำจิ้มอร่อยอยู่ วันนี้น้ำจิ้มสำเร็จรูปมาครับ
น้ำจิ้มมะขาม หวาน
มันข้นดิ
ผมไม่ชอบกินหัวมันแตง
ก็เลยกินให้หมดทอดเยอะ ทอดน้อยก็ว่าไม่พอทอดเยอะก็
เหลือ
ต้องกินให้หมด
กินไม่หมดเดี๋ยวไปขายต่อ ขายหน้าปากซอย
5 บาท
ชิ้นละ5 บาท
โอ้โหใครไม่ไปซื้อ
มันเริ่มจะโยมแล้วนะไอ้ เริ่มจะโยมแล้ว เพราะนนท์มาพูดไงเมื่อกี้
พี่เกมมันหล่อไหม
หล่อนี่ต้องชม
<laughs>
ดูตาดิเขาทำตาเลย
อะไรนะ
หล่อก็หล่อ
สามี สามี
เริ่มหล่อไหม
หล่อ
พี่เกม
หล่อหล่อ
<laughs> สายตากดดันมากเลย
จะตอบไม่หล่อก็ไม่ได้ ใช่ แต่นี่อะไรก็ไม่รู้นะดูทรงผมนี่ไปเกมโอ้ นี่
เฟี้ยว
อะไรกิน เผากันยังนะ
ลดไปตั้งครึ่งแล้วนะ
ใช้ครึ่งเดียวต้องลดให้หมด
<laughs>
ผมกินอยู่คนเดียวผมไม่ค่อยพูดนะมันนี้คุณผู้ชม
พี่เกมหิวข้าว
ว่าไม่หมดไง
ผมว่ายังไงก็ไม่หมด
หมด มันเป็นแป้ง มันกินง่าย
อื้อหือ
โอ้โหเขาไม่เริ่ม
มันขาดพริก
หมดเติมพริก
พริกขี้หนูอ่ะ
กัดเล่น
เนาะ มากินกับพริกด้วยพริกขี้หนู
น้ำพริกน้ำเกลือเนี่ยไปจิ้ม
พริกเกลือ
อืม
เกมเงียบจังเลยเนี่ย
เต็มปากเต็มคำไง
ไม่พูดเลย
พูดน้อยๆกินเยอะของมีเยอะ ของมีน้อยพูดเยอะๆกินน้อยๆของมีเยอะกินน้อย
ไปแล้วหนึ่ง <laughs> ไปแล้วหนึ่ง
ของมีเยอะกินเยอะๆพูดน้อยๆถูกละ
ของมีน้อย
กินน้อยๆพูดเยอะ
กินน้อยๆพูดเยอะๆ ใช่ไหมอ่า
ของมีเยอะพูดน้อยๆกินเยอะๆ
ๆ ถูกแล้ว เริ่มจะงงแล้วพูดไปพูดมาเริ่มงงแล้ว
ชอบมาชอบกินแตงมันกรอบ
อืม เต็มปากเต็มคำเลยอันเดียว
อันนี้ผ่าเองใช่ไหม
ว่าไปจะหมดจริงๆนะทุกคน
จะหมดตรงไหนเนี่ย
อืม เหมือนเรามาแข่งกินอะ
อืม
อืม
ไส้กรอกไม่มันไม่ค่อยเห็นมันอิ่มเท่าไหร่ มัน
มันเป็นแป้ง
ไม่เหมือนข้าวไม่เหมือนของอย่างอื่นอ่ะคุณผู้ชมที่มันกินแล้วมันอิ่มอ่ะอันนี้เรากินจะหมดได้ไหมมันก็ยังไม่ค่อยจะอิ่มเลย
ใช่
ยังไม่ครึ่งกระเพาะเลยนะ
มันแบบ แป้งอ่ะ มันกินง่าย
หมดเต็มทีแล้ว
ให้มันกินบ้างมือ
หมดแล้วเข้าตีนต้องนะ
โอ้
โอ้ไอเต็มเลย
โห
ให้มันกินขนม อื้อหือ เหมาะ
แต่มันบริอิ่มนะ
กินเล่น นะอะไร ที่ปากอ่ะ
พี่เกมมาพลาดอะไรชนะ
อ้าว ไปใจมือ
ไม่เลย
โอ้โหเอาให้หมดดิเนี่ยอีกนิดเดียว หรือว่ามดงามไล่แล้ว
ขี้เกียจขี้เกียจเก็บ หมดเลย
จะไปก่อนเหรอ
ไปก่อนดีกว่าพี่เกมใช่เ
มดงามไล่ใช่ไหม
มาเยอะมาก
ต็มเลย
โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินไส้กรอกแดงทอดกันนะครับวันนี้ก็ถือว่า
อร่อย
อร่อยเลยนะครับคุณผู้ชมทอดมาเยอะมากกองเท่านี้นี่ ก็
หายหมด
ลดไปเยอะแล้วนะครับผมตอนนี้ก็มดงามไล่แล้วนะครับเราก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนไม่งั้นมันจะกัด เรานะครับผมโอเคครับ
มันจะไต่เข้ามาเรื่อยๆไต่เข้ามาบนตัวแล้วมันกัดเรา
ไต่ไปไหน กัดตรงไหน
ไม่รู้กัดตรงไหนก็ได้ที่มันอยากกัด
พี่รู้ว่ามันจะกัดตรงไหนของนนท์นะครับผมเพราะว่า
นั่นไม่อาบน้ำ
โอเคพบเจอกันในคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ